สายใยชุมชน หน่วยการเรียนรู้ สายใยชุมชน ชั้นเตรียมอนุบาล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลวิหารแดง นำเสนอโดย คุณครูออย และคุณครูวิค่ะ
กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เพลงชุมชนของฉัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเต้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ยบ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยการเรียนรู้ สายใยชุมชน วันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจอง ชุมชนของเรามาให้เด็กๆได้ฝึกพูดตามนะคะ เดี๋ยวเด็กๆฝึกพูดตามคุณครูเลยนะคะ คำคล้องจอง ชุมชนของเรา เราไปโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินผ่าน โรงพยาบาลและวัด คุณแม่ไปตลาด ซื้อของกินมามากมาย หนูหนูรู้จัก ชุมชนไหมเอ่ย
สถานที่และอาชีพที่สำคัญในชุมชนนะคะเด็กๆ ก็คือบ้าน ครอบครัว ครอบครัวมีใครเอ่ย มีคุณแม่ มีคุณพ่อ มีพี่ มีน้องนั่นเองค่ะ ต่อมาคือสถานที่ที่สำคัญในชุมชนนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆเห็นภาพอะไรไหมคะ ภาพนี้ก็คือโรงเรียนนั่นเองค่ะ ในโรงเรียนมีคุณครูใช่ไหมคะเด็กๆ และก็มีใครเอ่ย มีเด็กนักเรียนนั่นเองค่ะ สถานที่ต่อมานะคะเด็กๆ เวลาเด็กๆไม่สบาย เด็กๆจะไปที่ไหนคะ เอ๊ะ ไปที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ในโรงพยาบาลก็จะมีคุณหมอนะคะ คุณหมอผู้หญิง แล้วก็คุณหมอผู้ชายค่ะเด็กๆ ต่อมาสถานที่สำคัญในชุมชนนะคะเด็กๆ ก็คืออะไรนะ สถานีตำรวจนั่นเองค่ะ ในสถานีตำรวจมีอะไรคะเด็กๆ ก็มีตำรวจ แล้วก็มีอะไรนะ สุนัขตำรวจนั่นเองนะคะเด็กๆ สถานที่สำคัญต่อมานะคะเด็กๆ เวลาเราจะไปทำบุญใส่บาตร เราจะไปที่ไหนคะ อ๋อ ไปที่วัดนั่นเองค่ะ ในวัดมีใครมั่งคะเด็กๆ มีพระแล้วก็มีเณรนั่นเองค่ะเด็กๆ สถานที่ที่สำคัญในชุมชน นั่นก็คืออะไรคะเด็กๆ ที่เด็กๆชอบชวนคุณพ่อคุณแม่พาไปนะคะ นั่นก็คือร้านสะดวกซื้อนั่นเอง หรือเรียกอีกอย่างว่าเซเว่นนะคะ ในเซเว่นก็จะมี มีใครเอ่ยคะเด็กๆ มีพนักงานขายนั่นเองค่ะเด็กๆ สถานที่ที่สำคัญในชุมชนนะคะเด็กๆ นั่นก็คืออะไรนะ เวลาเราไปซื้ออาหารต้องไปที่ตลาด ในตลาดก็จะมีปลา มีผลไม้ มีหมู มีเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามานั่งขายของนะคะเด็กๆ
อาชีพของคนในชุมชนนะคะ การเกษตร เช่น ชาวนาทำหน้าที่ปลูกข้าวให้เด็กๆได้กินนะคะ ชาวสวนปลูกผักปลูกผลไม้ และชาวประมงหาปลาค่ะ ต่อมานะคะ อาชีพของคนในชุมชน การช่าง เช่น ช่างซ่อมรถ ช่างประปา ช่างทาสี ช่างไม้ และช่างไฟค่ะเด็กๆ อาชีพของคนในชุมชนต่อมานะคะ เป็นอาชีพทั่วไป เช่น ช่างเย็บเสื้อ นักดับเพลิง ทหาร ช่างตัดผม และพ่อครัวค่ะ และยังมีอาชีพอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะเด็กๆ
การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน การรักษาความสะอาด เด็กๆต้องช่วยกันรักษาความสะอาด เก็บขยะทิ้งลงในถัง การช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเด็กๆเห็นคนตาบอดเดินข้ามถนน เราก็ต้องช่วยเหลือนะคะ การมีน้ำใจ แบ่งปัน เด็กๆต้องแบ่งปันขนมเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อแสดงความมีน้ำใจค่ะ การรักษาสิ่งแวดล้อม เด็กๆต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ ดูแลต้นไม้นะคะ เพื่อที่ชุมชนของเราจะได้ร่มรื่น น่าอยู่นะคะ และอีกอย่างเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะเด็กๆ
การละเล่นของเด็กไทย เราไปดูกันเลยนะคะ มีอะไรกันบ้าง ภาพแรก การละเล่นเลลีข้าวสาร และภาพต่อมา การละเล่นจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะ ภาพต่อมานะคะ การละเล่นงูกินหางค่ะ การละเล่นต่อมาค่ะ คือการวิ่งกระสอบ คือให้ผู้เล่นเข้าไปอยู่ในกระสอบ แล้วก็วิ่งแข่งกันค่ะ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ และการละเล่นสุดท้ายค่ะ คือการละเล่นกระโดดเชือกนั่นเองค่ะ โดยมีผู้เล่นทั้งหมดสามคนค่ะ
การแยกขยะในชุมชน ขยะทั่วไป เช่น กล่องกระดาษ เศษกระดาษ ขยะเปียก ย่อยสลายได้ เช่น กระดูกปลา เนื้อปลา กระดูกหมู กล้วย ผลไม้ ขยะรีไซเคิล เช่น ขวด แก้วน้ำ กระป๋องน้ำอัดลม ขยะอันตราย เช่น กระจกแตก โน้ตบุ๊กแตก ถ่านไฟฉาย กระป๋องฉีดยากันยุง เด็กๆ ควรฝึกแยกขยะด้วยนะคะ เพื่อเป็นการช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลงค่ะ และอีกอย่างชุมชนของเราจะได้สะอาดและน่าอยู่นะคะเด็กๆ
ใบงานประจำสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆ เรามาดูกันภาพแรกนะคะ เด็กๆเห็นภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพวัดนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพวัดตามจินตนาการนะคะ เด็กๆ ใบงานต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพที่เหมือนกัน แล้วใช้ดินสอโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ และใบงานสุดท้ายให้เด็กๆนำภาพรูปทรงต่างๆ มาต่อเติมภาพให้สมบูรณ์นะคะ แล้วบอกคุณครูด้วยนะคะว่ามีสีอะไรบ้างเอ่ย ขอขอบคุณคลิปวิดีโอจาก YouTube เพลงชุมชนของฉัน จากสถาบันวิจัยการเรียนรู้ และขอขอบคุณผู้ปกครองที่เปิดคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูวิกับคุณครูออยก็ขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ